บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ร่วมเปิดตัว Swap and Go ผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม โครงสร้างพื้นฐาน และเครือข่ายแบตเตอรี่ swapping หรือการสลับแบตเตอรี่แก่ผู้ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แบบไม่ต้องรอชาร์จ โดยนำร่องในกลุ่มธุรกิจบริการรับส่งอาหารหรือสิ่งของ Delivery Service ให้สลับแบตไวไปได้เร็ว สร้างต้นแบบนวัตกรรม และเทคโนโลยีด้านพลังงานแห่งอนาคต และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนประเทศไทย ให้ก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน
เรื่องของ Swap and Go เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมนะครับให้ผู้ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้งานรถไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นนะครับโดยสามารถที่จะลดเวลาในการชาร์จไฟฟ้านะครับสามารถที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามาแล้วก็ swap เปลี่ยนแบตเตอรี่ใช้เวลาไม่กี่นาที แล้วก็จะลดเวลาในการชาร์จไฟไปได้มากครับ
ภายในปี 2564 นี้ จะเปิดให้บริการสถานีสลับแบตเตอรี่ Swap and Go จำนวน 22 แห่ง ครอบคลุมทั่วกรุงเทพ ที่พร้อมนำร่องให้บริการลูกค้าในกลุ่ม Delivery Service และมีแผนขยายการให้บริการในกลุ่มลูกค้าอื่น ๆ ในระยะถัดไปค่ะ
ต้องบอกว่าOR นั้นเนี่ยเราได้เริ่มติดตั้งสถานีชาร์จไฟเนี่ยแห่งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2560 แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเรามีกว่า 30 แห่งครอบคลุมในกรุงเทพปริมณฑลและก็เส้นเดินทางหลักและหัวเมืองใหญ่ ๆ ในปีนี้เรามีแผนที่จะขยายให้ครอบคลุมครบ 100 สถานี เพื่อสร้างความสะดวกสร้างความมั่นใจ ให้กับกลุ่มที่ผู้ที่ใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางได้ครบทั่วประเทศนะครับ